โอ้ย แซ่บได้พี่น้อง แซ่บแซ่บ น้ำเฝอเฮานัว เข้มข้นบ่แม่นนัวนำแป้งนัวได้นัวนำกระดูก นำหยัง แซ่บ แซ่บต่างกัน อืม แซ่บแซ่บแซ่บ สบายดีเพื่อนๆมื้อนี้ Lao Life in U S A สิมาต้มเฝอเนาะสำหรับสูตรน้ำเฝอของข้อยก็สิมีอะนะ หม้อเฝอส่ำนี้เนาะข้อยก็ใส่หางงัวประมาณนี้ประมาณสี่พาว หางงัวหรือว่าดูกงัวแนวใดก็ได้แต่ต้องใส่เอาหลายหน่อยนึงเพื่อว่าให้อันเฝอของเราหั้นนัวเลิกคันเราประหยัดเครื่องหั้นเฝอของเรามันสิบ่แซ่บ แล้วก็ ก็สิมีผักเซนเนอรี่หัวหอมบัวใหญ่แล้วก็เครื่องอบเชยเครื่องเฝอ ที่มีขายตามร้านเอเชียทั่วไปเนาะ คันผู้ใดมักหอมก็ใส่หลายผู้ใดบ่บ่มักกลิ่นแรงมันฉุนหลายก็บ่ต้องใส่หลายแล้วก็สิมีฮากหอมป้อม แล้วก็ chicken flavor นี่น้ำซีอิ๊วน้ำเห็ด หอมแล้วก็ oyster sauce น้ำหอยนี่แล้วก็ น้ำตาลเนาะ น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีเกลือ แป้งนัว แล้วก็ พริกไทยดำพริกไทยขาว อัน หัวกระเทียมดอง ก็สิมีเท่านี้แหละสูตรน้ำเฝอของข้อย สำหรับหม้อเท่านี้ เอาบัดนี้เราสิไปปรุงกันเลยเนาะ เราก็สิใส่เลย สิใส่เครื่องก่อนแล้วเราจะค่อยสิใส่อัน เนื้อ คันผู้ใดอันบ่มักอันนั้นก็ซอกถุงมาใส่ถุงขาวคันบ่มีถุงเราก็ถอกใส่เลยก็ได้เพราะว่าบัดมันสุกแล้วมันก็จมอยู่ทางลุ่มมันสิบ่อัน นั่น มีเกลือ แป้งนัว แล้วก็ chicken flavor น้ำซีอิ๊ว แล้วก็น้ำเห็ดหอม น้ำ oyster oyster sauce น้ำหอย ใส่อาหลายหน่อยหนึ่ง เต็มถ้วยน้อยหนึ่ง แล้วก็ผักกระเทียม ผักกระเทียมขาว บ่ต้องย้านมันอันน่ะน้ำเฝอเฮามันสิอัน อันนั้นบัดเวลาสุกแล้วมันก็สิจมลง จำพวก คันเฮาแบบ อันมีถุงเฮาก็เอามาใส่ ถุงขาว ถุงน้อย แล้วก็ หัวกระเทียมดอง ใส่เบิด ใส่ทั้งน้ำทั้งตอน คันเฮาประหยัดเครื่องหั้นน่ะเฝอเฮามันสิบ่แซ่บ ເຮົາໃສ່ເຄື່ອງເຮົາເບິດທຸກແນວແລ້ວ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິມາໃສ່ຊີ້ນ ໃສ່ຊີ້ນ ໃສ່ຫາງງົວ ໃສ່ກະດູກ ເວລາໃສ່ກະດູກເຮົາຈະບໍ່ຖອກໃສ່ບາດດຽວ ເຮົາຄ່ອຍໃສ່ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ນ້ຳມັນ ບໍ່ໃຫ້ນ້ຳມັນເຢັນ ຄ່ອຍໃສ່ແບບນີ້ ໃສ່ເລີຍ ໃສ່ຫຼາຍໆ ค่อยแซ่บ แล้วก็ปิดฝาไว้ ใส่เบิดแล้วเราก็ปิดฝาแบบนี้ไว้ เราบ่ต้องปิดจ้ำ เฮ็ดแบบอันน่ะงะๆให้มีลมน้อยๆหนึ่งมันจะค่อยบ่ปูม ก็ต้มแบบนี้แหละ ต้มไปจนฮอดอันประมาณสองชั่วโมงครึ่งอย่างขี้ลายนะ ต้มโดนเท่าใดแฮ่งดี น้ำกระดูกเรามันก็สิ น้ำนัวก็สิออกมาก็ ก็สิแฮ่งแซ่บ เราต้มได้ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง น้ำเฝอนี่มันรู้สึกว่ามันสุกละ กินได้ ก็เอาลูกชิ้นลง แล้วเราก็เฮ็ดแล้วล่ะ สำหรับน้ำเฝอนี่ก็แล้วแล้ว สุกแล้ว มาหอมหอม หอมแซ่บนัว ใส่เนื้อหลาย สำหรับน้ำลวกหมี่ก็สิลวกไว้บ่อนหนึ่งต่างหาก เขาสิบ่ลวกใส่กันนี้มันเฮ็ดให้น้ำเฝอเรามันส้ม เตรียมไว้เรียบ นี่เราก็สิกินกันเลย เห็นบ่ เครื่องที่เราใส่อันน่ะก่อนหน้านั้นนะ อันที่ว่ามีแก่นอันหอมป้อมแก่นอัน black pepper white pepper มีหยังนะมันก็จะจม จมอยู่ลุ่มเบิดเห็นบ่ มันก็จะบ่ได้ขึ้นมาวุ่นกับน้ำเฝอของเรา มันก็สิเคลียร์ เจ้าโอ้ยหอมแซ่บแซ่บแซ่บนำน้ำต้มกระดูกน้ำต้มซี้นบ่ได้แซ่บนำแป้งนัวเด้แซ่บสูตรนี้ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ。